วันนี้ผมก็มาที่บ่อบัดดี้นะ คือขับรถตอนขับรถจะกลับบ้านเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราไปบัดดี้ตอนคืนมันจะเป็นไง มันจะน่าจะกินดีกว่าตอนกลางวันหรือเปล่า ไอ้สมองอีกข้างมันก็ไม่ค้านเลยนะ บอกไปสิไปสิ <laughs> ผมก็เลยขับรถมาเลยเนี่ย คือตรงดิ่วมาที่บัดดี้เลย อันนี้เห็นนะว่าผมใช้อุปกรณ์เลยนะ ผมก็ใช้ฟิลิโมนใช้ C1 นะครับสำหรับการตกวันนี้นะทริปเนี้ย เราจะมาลองดูเอาได้แล้วมั้ยตัวแรก เก่งขนาดนั้นเลย ได้ไหมเอ่ย ได้นะ ตัวแรก ก็คือวันนี้ ตอนคืนคนไม่ค่อยเยอะนะ <laughs> แต่ คุณน้องบอกเดี๋ยวมีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ผมก็อ๋อเหรอครับ เดี๋ยวจะชิมก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> วันนี้เราตกกัน4 ชั่วโมง300รู้สึกว่า คลิปเนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายที่มันเป็น4 ชั่วโมง300นะ แล้วต่อไปก็เป็น5 ชั่วโมง400ละ โปรเขาก็เปลี่ยนไปละเนี่ยดูที่เราได้ไหมได้อีกตัวไหม ผมใช้ C1 นะ คือก็อยากจะรู้ไงว่าฝนมันไม่ตกนะ คือต้องบอกสิ่งแวดล้อมบรรยากาศมันเป็นไง คือกลางวันตกไหม กลางวันก็ ไม่มีแดดเลย อากาศก็เย็นๆ แต่ฝนไม่ตก กลางคืนนี่ก็ไม่ตก เลิกงานผมก็มาเลย มาลองดูที่เป็นไง ก็จะได้เปล่า อยากรู้ว่า มันเกี่ยวไหมกลางวันกลางคืน หรือว่ามันก็ได้หมดแหละ ก็ให้มันประจักษ์นะ แต่เราก็รู้ว่าน้ำเย็นมันก็จะไม่ค่อย เดินใช่ไหม สิ่งที่เรารู้กันเนี่ย อันนี้เราก็อยากรู้ว่าไอ้การที่มันไม่เดินแล้วมันจะให้เราได้มากน้อยแค่ไหนนะ ก็ลองดู คนวันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะหลวมๆ ดูซิได้ไหม อ๋อ มันไปติดกับฟันหลอมันหยุดด้วยนะ คนก็อาจจะไป เที่ยวกันก็ได้นะ แล้วก็ ครั้งเนี้ย ก็จะเป็นคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะที่ผมยังพกบุหรี่ไฟฟ้าแต่นิโคตินมันคือศูนย์นิโคตินนะ ซึ่งผมก็ กะว่าผมจะดูดแค่มัน3 เดือนเนี่ยไอ้ที่ศูนย์นิโคตินเนี่ยแล้วผมก็จะไม่พกมันละ อันนี้ก็จะ เห็นก็เป็นครั้งท้ายละที่ผมจะมีไอ้ติด ไอ้ที่ ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย อันนี้ผมก็จะไม่ดูดมันละ พยายามมานานแล้วจนคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดนะจะบอกคนอย่างนี้ว่าใครที่อยากเลิกบุหรี่นะเดี๋ยวผมพูดตอนบทส่งท้ายแล้วกัน นะครับอันนี้เดี๋ยวผมทวนให้นะว่า C1 ใช้ไงว่ามันจะต้องทำไงนะถึงจะได้ กุ้งดื้อกลับบ้านนะ กุ้งมันดื้อ คือวิธีเนี้ยมันบางทีมันก็ เหมือนไปกินเบามากเลยต้องคอยสังเกตนะ ผมก็จะยกขึ้นนิดๆแล้วก็ปล่อยมัน เดี๋ยวมันก็จะมีอาการ บางทีมันฉวยไปเลยเนี่ยผมก็ พอมันดึงดิ่งลงดืดผมก็จะยกมันชั่งให้ตึงนิดนึงตึ๊ดแล้วผมก็ชั่งแล้วผมก็วัด เพราะว่าถ้าผมไม่ชั่งเนี่ยมันจะ ไม่เจอเลยแล้วช่วงนี้ ล้างก็ไม่ได้อีกด้วยแปลกมากเลย ล้างพอวัดไปก็ไม่ได้ ดูที่เป็นไงอ๋อมาอีกแล้ว ได้ไหม น่าจะได้นะ เห็นไหมว่าการ คือผมจะไม่หย่อนคันนะคันสมัยใหม่มันมีสปริงอยู่แล้ว ผมจะขาบไว้เฉยๆล่ะ คือถ้าเราพยายาม เลี้ยงมันจนยกหัวมัน ขึ้นพ้นน้ำได้นะ โอกาสหลุดเนี่ยมันน้อยแล้วพี่นะเราอย่าหย่อนมัน แล้วค่อยลากมันเข้ามาอย่างวิธีลากมันผมจะพยายามจัดการให้หัวมันพ้นน้ำก่อน แล้วค่อยโน้มสายให้มันเข้ามาหาเราเราก็เก็บกุ้ง ส่วนวิธีการ จัดการกุ้งวันนี้ผมใช้วิธีการชั่ง คือมันดิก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 อะไรเนี่ยนะ ผมก็จะยกขึ้นนิดนึงแล้วผมก็จะปล่อยลงไป ถ้ามันมีตัวหรือว่ามัน อะไรกับเหยื่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องฉวยเหยื่อหนีเรา ผมก็จะชั่งมันพอมันตึงผมก็จะปวดเลย วัดตับ ทำวิธีอย่างเนี้ย ช่วงฤดูนี้นะ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะ อาการลักษณะของกุ้งเนี่ย มันมีหลายแบบอะเราต้องพยายามศึกษามัน ว่าเราจะทำไง บางทีเราถ้าเราปกติผมจะปล่อยทิ้งวางไว้เฉยเลยนะ กินก็กินไม่กินก็ไม่กิน ตอนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะคนอื่นเขาก็ ตกได้เยอะอย่างเรานะ ก็คิดว่าโอ้ เราคือเราปล่อยไปเลยไง ปล่อยให้มันไปเบ็ดมันไปหากินเองไง แต่นี่เราก็เราก็ต้องช่วยมันด้วยเหมือนกันนะ ลังๆดึงๆ คือยั่วยุให้กุ้งมันโกรธอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ดึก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 แล้วเราก็จัดการมัน เข้ามานะหลุด ดึง ทีนี้เราประมาทนะ คิดว่ามันคงจะไม่สู้แล้วเนี่ย เอาตะเกียบให้ผมนะ ให้ซ่อมผมจะดีกว่าให้ตะเกียบผมนะ <laughs> ผมพูดจริงเลย ดูการใช้ตะเกียบผม ต้องทานให้ดีด้วยนะเพราะเราหนวดเยอะนะหนวดเข่า หรือไม่ต้องมีทิชชู่อะ ได้ไหม โอ้โหดูได้เนี่ย ก้านยาวเลย ก็โอเคนะ คลิปนี้ก็ถือว่าสนุก แล้วเดี๋ยวค่อยจะบอกว่าถามว่าตกลงมาหรือกลางคืนดี หรือว่ามันยังไงอะไรเนี่ย เดี๋ยวพออธิบายตอนบทส่งท้ายนะครับ อันนี้ก็ไปพันเขานะ โอ้ไปพันเพื่อนบ้าน มีน้องผ่านไปอย่างน่ะ มีน้องคนหนึ่งที่ก็เป็น เจ้าหน้าที่นะเขาอยู่ที่พม่านะ เขาบอกผมอ่ะ เหมือนพระเอกพม่านะโหผมว่าดีใจจังเลยผมเหมือนพระเอกพม่า แล้วผมบอกขอดูหน้าหน่อยนะ search ดูหน้าพระเอกก่อนนะดูนะโอ้พอเห็นหน้าแล้วจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย โอ้ ผมว่าเขาแก่กว่าพ่อผมอีกนะ <laughs> นี่คุณเงาะ จริงๆผม4 ชั่วโมง ถามก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมผมอร่อยครับ <laughs> ก็อยากจะรู้เราได้กุ้งไหมก็ห่วงอ่ะเขาก็จะเที่ยวถามนะคือเขาอยากให้คนที่มาใช้บริการเขามีแต่ความสุขนะ ผมก็ดีใจนะที่เขา เป็นห่วง เรานะสำหรับวันนี้ผม ได้ประมาณโล5ก็ถือว่าโอเคนะ กับ การตก4 ชั่วโมง300 บาท ได้กุ้งมา16 ตัวโล5โอ้เยี่ยม นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เราไปที่บ่อบัดดี้มา แต่เนี้ยเป็น ครั้งแรกหรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้นะ ครั้งแรกหรือครั้งที่สองเนี่ย ที่ผมไปตกตอนคืนนะ คือ บรรยากาศก็คนจะไม่น่าเหมือนกลางวันนะ คนจะน้อยกว่า แต่มีเลี้ยงอาหารด้วย เขาก็มีทำก๋วยเตี๋ยวแจก ผมก็ได้ชิมก๋วยเตี๋ยวร้านบัดดี้มานะ อร่อยดี ครับ คุณว่ามาถามว่าอร่อยไหมคะ เติมได้นะ ยังมีอีกนะ ถ้าไม่พอมาเติมอีกนะ เนี่ย แล้วก็ชี้ไปทางคนตรงข้ามผมนะ บอกเนี่ย อย่างพี่คนเนี้ย เขามา บ้าน เขามาจากที่ไหนนะ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่เขามาเนี่ยก็ทานสองสามชามเลยนะ แต่เนาะไม่ว่าอะไรหรอก ก็ถือว่าน้องจะเลี้ยงอยู่แล้ว ก็ใครจะทานกันเท่าไหร่ก็ได้ อันเนี้ย เพราะสปอร์ตนะ <laughs> เพราะว่า นักตกกุ้งที่มา ตกที่เขาเนี่ย ตกแล้วมันก็กลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นก็ไม่อยากให้ไปแวะที่ไหนว่าเดี๋ยวมันกลัวอันตรายเงี้ย เขาก็ห่วงอ่ะ เขาก็บอกว่า ก็เลยทำเลี้ยงซะเลย ผมก็โอ้เขาน่ารักดีอ่ะ <laughs> เพราะว่ากินไปชามหนึ่งอร่อยโอ้จุกเลย นะ ก็ดีอ่ะ อ้าว เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้ผมทำไงนะ คือแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะใช้วิธีนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเทสอีกสัก เทสให้มันจะใช้สัก 3-4 หนเลยหรือ5หนเลยเนี่ย เพื่อจะบอกว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงนะ ก็จะเอามา บอกเป็นทางการ แต่นี่ผมบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าผมทำไง คือผมใช้ C1 กับฟิลิโมเลยแหละ ผมก็ ตั้งทุนให้มันพอดีเลยนะ ไม่มีการเผื่ออะไรเงี้ย ไม่มี เพราะว่าผมจะเลือกที่ออกที่มันไม่แรงมาก กลางๆ หรือว่าน้อย แต่ถ้าไปออกแรงๆเนี่ย C1 ใช้ไม่ได้ บอกเลย ถ้าได้เหมือนกัน ได้ก็ต้องได้น้อย เพราะเราต้องเผื่อทุนขึ้นอีก ถ้าได้เนี่ยก็คือต้องได้น้อยเสียโอกาสอะพูดง่าย มันไม่เหมาะกับทุนเบานะครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นออกเขานะ ว่าเขาจะเป็นแบบประมาณ ออกไม่แรงเห็นไหม แล้วก็อย่างเงี้ยเหมาะ สายยกก็เหมาะนะอย่างเงี้ย แต่วันนี้ผมใช้ C1 ก็สลับกันไปบ้างนะ ว่ามันจะเป็นยังไง คือก็โอเคใช้ C1 ก็มาตกปุ๊บ ครับ เวลากุ้งมันดึงไปเนี่ย ตึ๊ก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  เรารู้ว่ามันมีเกาะที่ปลายเบ็ดแล้วเนี่ย เราก็จับช่างมันนิดนิดหน่อยๆยกมันนะยั่วยุมันนะให้มันโมโห แล้วก็ปล่อยตุ้นให้หย่อนลงไปแล้วก็ดูอาการมัน ถ้ามันมีตัวเนี่ยมันจะดึงเหยื่อฉวยเหยื่อแล้วก็หนีไปหรือว่ามันดึงดำดิ่งไปเนี่ยแล้วก็ค่อยชั่งสวนขึ้นมาพอมันตึงเราก็ สะบัดปุ๊บ ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้แต่ก็ทำวิธีเนี่ยมันก็จะเร็วกว่าการที่เราทิ้งไว้เฉยๆนะ รอจนมันจมคือช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะหรือหน้าฝนเนี่ยมันคาบเกี่ยวกันเนี่ยมันจะมีอาการว่า กุ้ง เล่นเหยื่ออยู่นั่นแหละใช้ก้ามเล่นไปเล่นมา วัดก็ไม่โดน ชั่งก็ไม่ได้ ล้างก็ไม่อยู่อะไรก็ไม่ได้ก็ทำอะไรที่ผมบอกเนี่ยแต่ถ้ามันดำดิ่งลงไปเนี่ย โอกาสได้มันมีเยอะกว่า มันก็ประมาณนี้ คือเราก็มีโอกาสที่จะได้กุ้ง แต่ว่าอันเนี้ยผมเพิ่งลองใช้มันครั้งแรกเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นอีกหลายๆหนแล้วลองเทสอีกทีแล้วว่ามันจะได้ปะ ถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกที ว่ามันเป็นยังไงสรุปผลเป็นยังไง อันนี้คลิปนี้ผมก็ฝากให้กด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องมีแสบ Channel ของเรานะครับแล้วไว้ พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ